ชาวบ้านที่นี่เขาเห็นความสำคัญของที่หากินตรงนี้ ไม่มีกลุ่มแต่ชาวบ้านเขาดูแลกันเองครับ ดูแลกันเอง อันไหนที่จับได้อันไหนที่จับไม่ได้เครื่องมือชนิดไหนที่ห้ามที่ไม่ห้ามชาวบ้านจะดูแลกันเองแล้วจะมาแจ้งผู้นำอีกทีหนึ่งครับของกฟผ.ซึ่งกลุ่มอนุรักษ์ ทรัพยากรอันนี้น้ำ ทำไม่เฉพาะแต่น้ำจืด ทำในทะเลด้วยซึ่งเมื่อวันก่อนผมก็ได้ไปปล่อยปลาปล่อยปูที่ทะเลซึ่งในทะเลจะเห็นผลชัดกว่าในน้ำจืดเพราะในทะเล คนเกาะสะบ้าก็ไปหากินอยู่เยอะมากมีเรือมีอวนซึ่งออกไปหากินตอนนี้ปลาปูก็สมบูรณ์ขึ้น ซึ่งพลุในพลุกระจูดนี้ยังไม่เห็นผลครับเพราะว่าเพิ่งมาปล่อยด้วยแล้วก็ของที่ปล่อยมันก็ไม่รู้หายไปไหนหมด ซึ่งส่วนใหญ่ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากสภาพน้ำเป็นกรด ดีขึ้นครับ ซึ่งชาวบ้านจะได้ไปใช้เป็นที่ทำมาหากินเหมือนกับสมัยก่อน เพราะสมัยก่อนคนประมาณ 4-5 พันคนก็หากินอยู่ในนี้หมดเลย